เตรียมตัวเลยวิธีลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ได้ส่งผลให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศต้องชะงักไปหลายเดือนเลยนะคะล่าสุดทางกระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้เตรียมออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ โดยได้ผุดสองแพ็กเกจเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ ก็ได้แก่แพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานในหน้าที่นะคะ ในการรับมือกับสถานการณ์โควิดนะคะ เช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะจำนวน หนึ่งล้านสองแสนคนนะคะก็จะสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน สามวัน สองคืน ผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศนะคะ บัตรกำนัลดิจิตอลท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไป มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สี่ ล้านคน เปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพักแล้ว เมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพักแล้ว ทางรัฐก็จะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่น ห้องพัก ห้องอาหาร สปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้ให้ททท.กลับไปทำการบ้านเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมการแจกเงินเที่ยว ซึ่งรวมถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่า และมีผลต่อเศรษฐกิจนะคะ โดยมาตรการดังกล่าวนะคะ ก็จะมีผล สี่ เดือนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยภายในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้ง คาดว่าก็จะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ก่อนที่จะเร่งนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ และเสนอเข้าสู่ครม.พิจารณาต่อไปให้เร็วที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ